English vocabulary lesson about communication kindergarten level 2 l e t s begin T E N E V I S I O N television โทรทัศน์อีกครั้งนะคะ television โทรทัศน์ L E T e T, t E, L e, P e. T e R เลเตอรจดหมายเลเตอรจดหมาย T E L E P H O N E เทเลโฟนโทรศัพท์เทเลโฟนโทรศัพท์ C O M P U T E R คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ R A D I O เรเดียลวิทยุเรเดียววิทยุ